Aestheta Wellness and Aesthetic Center ศูนย์ดูแลสุขภาพแห่งล่าสุดของประเทศไทย เปิดประตูต้อนรับคนรักสุขภาพอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ ตอบรับความต้องการของคนยุคใหม่ที่แสวงหาวิถีชีวิตที่ดีแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เรียกว่าสะดวกยิ่งขึ้น ณ โครงการ Well Aesthetic and Wellness Center อาณาจักรแห่งการดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวมแห่งล่าสุดใจกลางกรุงเทพมหานคร
ครับก็ขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสู่ Aestheta Wellness and Aesthetic Center นะครับที่นี่เราเป็นศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและก็เวชศาสตร์ความงามนะครับเพื่อที่จะดูแลสุขภาพและก็ความงามให้กับลูกค้าทุกคนที่เข้ามานะครับโดยที่เป็นศูนย์การดูแลสุขภาพแบบครบวงจรนะครับแล้วก็ออกแบบการดูแลสุขภาพ เฉพาะบุคคลครับก็อย่างจุดเด่นที่นี่เลยนะครับเราจะเริ่มการดูแลทุกท่านนะครับด้วยการตรวจสุขภาพก่อนนะครับเพื่อรู้เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของแต่ละบุคคลนะครับเพื่อที่จะให้ทางคุณหมอเนี่ยได้สามารถออกแบบการดูแลได้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะครับต้องการดูการดูแลในเรื่องไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลของเราที่นี่เนี่ยแต่ละคนจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัญหาสุขภาพนะฮะแล้วก็ความกังวลของแต่ละบุคคลครับ
ค่ะเราเน้นเป็นการรักษาโดยแบบเฉพาะบุคคลนะคะเพราะว่าแต่ละคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันเช่นบางคนพยายามลดน้ำหนักด้วยตัวเองแล้วทำไม่ได้เราก็มาตรวจหาเพิ่มเติมว่าคนนี้มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องสารอาหารเรื่องฮอร์โมนเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอการไม่ได้ขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาที่พบบ่อยตอนนี้ก็จะเป็นอ่ามนุษย์ออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยนอนไม่หลับลดน้ำหนักไม่ได้อ่อนเพลียเรื้อรังอะไรพวกเนี้ยค่ะเราก็จะมีวิธีช่วยหลายๆทางอาจจะมีวิตามินทาน ฉีดหรือว่าออกโปรแกรมที่เหมาะกับแต่ละคนได้ค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าทำได้ง่ายขึ้นเช่นบางคนเรารู้สึกว่าทำไมเรานอนไม่หลับอาเรามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เราพยายามแก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้พอเราตรวจหา ปัญหาที่แท้จริงว่ามันเริ่มจากตรงไหนแล้วเราก็แก้ให้ตรงจุดเขาก็จะได้รับผลลัพธ์ที่มันชัดเจนค่ะ
จริงๆ ตอนนี้นะครับจากช่วงที่เราเปิดมาเนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับการตรวจสุขภาพฟรีนะครับเรื่องของตรวจเลือด ยี่สิบห้า รายการนะครับรวมถึงการตรวจค่าความอักเสบของร่างกายนะครับการตรวจค่าน้ำตาลสะสมนะครับซึ่งสามตัวเนี้ยพอตรวจปุ๊บเนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยว่าแต่ละท่านเนี่ยควรจะต้องได้รับการดูแลในเรื่องอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าคุณหมอจะออกแบบการดูแลแต่ละท่านยังไงได้บ้างนะฮะ จริงๆถือว่ารูปแบบการรักษาแบบนี้ค่อนข้างจะใหม่นะครับแล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะคืออย่างที่คุณหมอแจ้งให้ทราบก็คือแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแก้โดยการแก้ด้วยพฤติกรรมนะฮะรวมถึงการออกแบบวิตามินวิตามินหรือว่าการดูแลสุขภาพที่เฉพาะบุคคลเนี่ยมันจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเข้าคือยังไงเนี่ยเรามีการวัดผลอยู่แล้วในเรื่องของการตรวจสุขภาพเนี่ยมันสามารถบอกเราได้อยู่แล้วว่าก่อนทำการรักษากับหลังการทำการรักษาเนี่ยมันมีอะไรที่แบบพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยครับ จริงๆอยากให้ลองเปิดใจนะครับแล้วก็เริ่มการดูแลร่างกายตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยเชื่อได้ว่าพอเราดูแล ร่างกายตั้งแต่ที่เรายังอายุน้อยเนี่ยมันสามารถ recovery หรือว่าการฟื้นฟูได้เร็วนะครับแล้วก็ป้องกันการเกิดโรคที่เป็นโรคของมนุษย์เมืองอย่างหลายๆโรคนะครับเช่น โรคความดันหัวใจอะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าเราดูแลเร็วโรคแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันยังไงก็ดีกว่าการรักษาอยู่แล้วครับใช่ครับอย่างการเดินทางของที่นี่เนี่ยเราตั้งอยู่สี่แยกรัชดาลาดพร้าวซึ่งค่อนข้างสะดวกนะฮะเราอยู่ตรงข้ามกับ สถานีรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเดินทางได้สะดวกสบายแล้วก็ แม้แต่ทางการเดินทางด้วยทางรถเองก็มีที่จอดรถสะดวกสบายครับ
หรือแม้แต่คนที่ตรวจสุขภาพแล้วก็ตามนะคะ บางคนตรวจมาอาจจะปกติหมดเลย แต่เรายังมีอาการที่เรารู้สึกว่าเราอยากแก้ไข มันทำให้ชีวิตประจำวันเรามันแบบไม่เต็มที่เท่าที่เราต้องการ เช่นเรารู้สึกว่าเราเพลียง่าย เราความจำแย่ลง เราสมาธิไม่ดี เรามูดอารมณ์แบบเดี๋ยวเหวี่ยง เดี๋ยวเศร้าง่าย หรืออะไรเงี้ย ให้ทุกคนดูแลทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ก็คือเราควรจะต้องเข้ามาคุยกันว่าตรงไหนที่คุณหมอช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้บ้างค่ะ